อ๋อลูกครึ่งคนลูกครึ่งคนจีน
เออเออใช่ใช่เว้ยของจริงของจริงเพราะผมนี่เป็นเป็นนี่เลย
อ๋อ เป็นไร
เป็นไร
เป็นสิวช่วยกระบี่ไม่มาไม่พอเลยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเยี่ยกับจีนเลย
อย่างนี้ภาษาจริงให้ลุงก็ได้เลย
ได้เลยผมภาษาจีนผมได้ภาษาจีนผมเป็นลูกครึ่ง
เออ
คำว่าพ่อ
อีพอ
โอ้ยอัดมานาน
โอ้ยมันเสืออันคักแท้กินโคกไปจักป๋องจักขวดนี่อิ่มคักอิ่มแน่แท้ละเว้ย
เอ้ย เออเครื่องดื่ม
โอ้
ทับจีคุณไม่เคยดื่มเหรอวะ
โอ้โหดื่มแล้วเลยดันกระดาษนี้แต่โล่งท้องแน่ดูนะ
จองจองจอง
เอ้า
จอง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 
ป๋าโถร้องสำเนียงจีนตัวนี้คำว่าจองเนี่ยเอ
เออ
เฮ้ยเพลง้นี้ผมก็เคยฟังนะตอนเด็กๆผมก็ฟังนะเขาแปลเป็นภาษาไทยอยู่นะผมจำได้
ย เออ
เออ
มันเป็นยังไงสิ
เทียงมีมี เทียงมีแต่ทูบไม่มีนะผมก็ไม่เข้าใจทำไมต้องถามมาตอนนั้นไม่เตรียมพร้อมเลยไงเขาจะตกจุดจุดจีนไม่เตรียมพงเตรียมพร้อมจักหน่อยเนี่ยวะ
เออ เออนั่นน่ะดิเอ้ยตรุษจีนนี้มีใครได้อั่งเปาหรือยัง
ผมไม่ได้
ไม่ได้เหรอใช่ป๊อปอ่ะ
ใช่ ผมไม่ใช่โครงจริงเด้
ยัง
ไม่ใช่โคงจริงฮะ
แต่ โป๊ะโกโจร
ใช่
<laughs> เทพลุงได้ยัง
ชีวโทวทาวเทวะ
ฮะ
อะไรวะ
อย่างวะ อะไร
<laughs> เป็นยังนี่
ฮะ
อุ
อะไรสิ
ชิวกทวาอันนั้นเจโด
จริงเหรอ
อันนี้จีนหรือเกาหลีนี่
เออ เป็นคนจริงเหรอ
เออ
อยู่ไหน
อุจุเออ这边都碰的都碰的
อยู่ไหน อยู่ไหน
<laughs> ท่านคุณ
อะไร
อัน
ว่า
อะไร
นี้มันคน
ว่า
พูดเลย
เกาหลีแล้ว
ผมผมผมไม่เป็นลูกครึ่งของจริงไง
เออ
อ๋อลูกครึ่งคนลูกครึ่งคนจีน
เออเออใช่ใช่เว้ยของจริงของจริงเพราะผมนี่เป็นเป็นนี่เลย
อ๋อ เป็นไร
เป็นไร
เป็นสิวช่วยกระบี่ไม่มาไม่พอเลยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเยี่ยกับจีนเลย
อย่างนี้ภาษาจริงให้ลุงก็ได้เลย
ได้เลยผมภาษาจีนผมได้ภาษาจีนผมเป็นลูกครึ่ง
เออ
คำว่าพ่อ
อีพอ
โอ้ย
อืมอุ๊ย
โอ้ โหจีนจีนจีนเลยเอาแล้วแม่แล้วแม่
เออ อีเมอีเม
อีแม่โอ้ น้องสาวน้องสาว
อีหล่า
โอ้อีลาโอ้โหมันจีนจีนเนาะ
อันสุดท้ายเลย อันสุดท้ายเลย
เออ
แฟนล่ะ
อีฮาตะภาคมาเลย
ผมจะร้องเพลงจริงให้ฟังเพลงหนึ่ง
เฮ้ยคุณก็เป็นคงจริงเหมือนกันเหรอวะ
ใช่ ผมก็เป็นคนจริงเหมือนกัน
เออไหนไหนไหนลือลือ
เออเออ
เออ
ลือลองเพลงเพลงคงจริงให้อ้วฟังเทได้ว่าจะฟังเพลงที่ถึงบ้าง
ผมผม ผม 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 ผม
ตึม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 
ดงเคยเห็นช้างเป่า ช้างตัวใหญ่ไม่เบา
โอ้ยเฮ้ยมาแล้ว
ดง เคยเห็นช้างเป่า ช้างตัวใหญ่ไม่เบา
เออ
ไอ้ที่อยู่ใต้งวงเรียกว่างา ชูมีตาหางยาว
หังเยา
เช่โอ้โห
เฮ้ย
เป็นไง
จีนจริง
อ๋อ
จีนจีนอีกแล้ว
จีนจริง
เออ ดีไหมดีไหม
โอ้โหจีนจริงนี่นี่แต่แต่แต่ไม่คิดว่าจีนแต่พอหังเยานี่จีนแน่นอน
ดีไหม
<laughs> คุณเคยดูไอ้นี่ป่ะเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เคยดูป่ะหนัง
อันนี้จีนจ๋าๆเลย
อา
เออเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
จีนเนี่ยเอออ่าอ่าที่มันร้องหลงปัง
เออเคย
เนี่ย
ตึงตึงอย่างนี้หรอ
พบ พบ
หลงเหล่า
ทำพะดำ
ตึงตึงดึง
มันเลยทองท้องหวงซีและกระเป่งของเฮา
อ้าว
โอ้โหอะไร
รู้เปล่าทำไมคนจีนถึงตาตี่
ทำไมวะพี่
ทำไม
ลุงไม่เคยเห็นเหรอ ที่แบบว่าพวกอากงอาม่าเขาเรียกว่า อาตี๋ อาตี๋ อาหมวย อาหมวยอะ อืม
อืม
อืม นั่นแหละ เขาเลยตาตี่ไง เขาเลยเรียกว่าอาตี๋ อาตี๋
อ้าว โถ่เอ้ยเราคาดหวังเลยกูหรือเนี่ยทำไมต้องหลื่นควมเฮ้ย
พอดี ตาถั่วเลย
ลืมความ
ลื่นความ
เออลื่นหรือจะหลื่นควมอัวนะโอเคบอก
โอ้โห
โอเค
อัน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 พวกลือพวกลือฟังอัวนะเดี๋ยวเราจะไปจู่โจมใน
ฟัง
power นะ
อ่าอ่าโอเคโอเค
อ่าพอพอพออัวบอกว่าโดนหรือดึกระเบิดเข้าไปเลยนะโอเคปะ
โดน
อ่าโอเคโอเคจะถึงหรือยัง
โอเคได้ ไม่ถึงเดียวจะถึงเดียว
จะถึงเดี๋ยวเลี้ยวทำไมตรงมาเลย
เออเออจะถึงเดียวถึงเดียว
บอกว่าไม่ต้องเลี้ยว
อ๋อก็บอกอัวไม่อ
มาเลยมาเลัย
วไม่ได้เลี้ยวอัวบอกอัวจะถึงเลี้ยว
ก็จะเลี้ยวทำไม
บอกว่าบ่ได้เลี้ยวจะถึงเลี้ยวสิถึงเลี้ยวแล้วนะ
อ้าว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 บางนี่ยิงกูตั้งแต่เทิงโคกอ้าวอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่หรือยิงว่าตั้งแต่เทิงโคกเลย
โอ้ยนี่เสียงปืนอันที่สามหนึ่งศูนย์ครับมันสาดใส่กันครับตรง airdrop ครับอัน
ครับผม
พวกเลือดนำอัวมา
เออกำลังนำอยู่เด้
เออนำนำเฮ้ยมันขับรถขึ้นไปข้างเทิงกันนะ buggy นะเห็นปะ
เห็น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 
หมู่บ้าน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 ทางขวามือหมู่บ้านทางขวามือวิ่งอยู่
โอเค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 
ยิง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 มันมีคนยิงมึงอยู่ข้างหน้า เอาเลยไหมเอาเลยไหม
อ้าวยิงผมเงื้อมันเข้ามาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันหอดผมแล้ว
เอ้า เดี๋ยวผมจุ๊บเองผมจุ๊บเองผมจุ๊บไปแล้วผมจุ๊บแล้ว
เออชุบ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  ชิดป่ะชิดป่ะชิดผมป่ะ
เอามาดิเออ
เออมามาดิวะก็มาดิวะ
ไปเออ
เออสวยสวย
น็อกหนึ่งหลังต้นไม้ที่น็อก
มาลุงมาลุงภูเขาลุงลุงเอาภูเขา
บนเขาชุบมันอยู่บนเขาชุบมันอยู่ตรงตรงตรงปลาสโมก
โอเคโอเค
ชุบมันอยู่ชุบมันอยู่
อ้วกไปแล้วระเบิด ระเบิดน้อยนะ
อัวสาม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 ได้อัวสามได้
เอาน้อยนะไปจริงเอาน้อยนะไปจริง
โอเคโอเคสวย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 
ยองบางมันยองบางมันยองบางมันเร็ว
เออเอาน้อยหนาไปจริง
เออ
เอาน้อยหนาไปจริง
อยู่ข้างเทิงอยู่ข้างเทิงอยู่ข้างเทิงตัวหนึ่ง
มาเป่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อเจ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 อ
เฮ้ยเจอแล้วโอเค
เอ
ตายตาย
สวย
อเก้เก้โอ้สุดยอดสุดยอดเลย
ตายตาย
แก้วเลยแก้ว
สมแล้วที่เราอ่าไปเรียนวิชามาที่เขาเหลียงโซตัน เขาอะไรวะเขาอะไรวะก็ไม่รู้พี่
ที่ไหนวะเนี่ยเหลือตัว
ดูดีก็นึกขึ้นมาได้
โอ้ย
โอ้ไม่ได้เรียนที่นั่นนะสิ
เอาไม่ได้ที่เขาโซตันเหรอ
รองเท้าบอกสาม
ไม่ใช่โอ้ไปเรียนที่วัดเศร้าหลอน
โอ้โห
เศร้าเหรียญ
ลักษณะที่นั่นหมาน่าจะหอนทั้งวัน
โอ
<laughs>
โดนห้นึ่ง
ละเนาะ
เขาหินหินก้อนเดียวหินก้อนเดียวเดี๋ยวออกขวาให้ มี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 นั่งมีนั่งอีกซ้ายมือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยดงยิงโอ้ยดงยิง
ลงยิงจริงอ่ะเปล่า
ดงยิงจริงๆน็อกแล้วเนี่ย
เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัวหนึ่งนักเข้าหัวหนึ่งนักซุปเพื่อนหน่อยมันมีสองตัวเดี๋ยวว่าอ้อมขวาให้
ซอยเน่
น็อก
สวย
ซอยเน่ซอยเน่
อันซุปอันอันอันเอาผู้ใดเอากูก็ได้เอามาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับไปเฟนมาแล้วครับ
ไม่ทันไม่ทันไกลเกิน น็อก
โดนอีกด้านหนึ่ง
แก้วแก้ว
ตรงนี้น็อก
มีสามตัวครบแล้วเนี่ยนั่น มีออกขวา
ขวาหรือขวา
หัว
น็อกน็อกสอง
มาไปชุบเพื่อต้องสโมก
น็อกสองแล้วตรงสะโพกน็อกสอง
โอเค
กำลังวิ่ง
ปฏิโท
ครับ
กำลังวิ่งกำลังวิ่งกำลังวิ่ง
ปฏิถังกะละมังหม้อ
เขาเลยแล้วสามตัวครับสามตัวอันผมขับรถเลยนะครับสิไปเลยนะครับแท็กซี่พีเตอ
ไปเลยเป่าเล่นเป่าเล่นเป่าเล่น
ร์ เอาขอเองเดี๋ยวเจอกระสูงดักวิ่งดัง มาสีนอนนูนะระวังด้วย
ระวังงูถือปึงนะ
นอกหนึ่งนอกหนึ่งนอกหนึ่ง นอกสอง วิ่งลงไปแล้ววิ่งลงไปแล้วตัวสุดท้ายลงไปแล้ว อ่า
ไอ้
เรียบร้อย บอกแล้วโอชิวโทมาเท้ามาเทวะมูเมารับเฮาละเกือบ